สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกเทคโนโลยีการทหาร ที่เราจะมาเปิดเผยความลับของสุดยอดอาวุธแห่งยุค วันนี้เราจะมาไขปริศนาของเครื่องบินขับไล่ที่โลกต่างจับตามอง F-35A Lightning II เครื่องบินที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะทางอากาศ แต่คือขุมพลังทางเทคโนโลยี และอำนาจทางการเมืองที่สั่นสะเทือนวงการป้องกันประเทศทั่วโลก คุณเคยสงสัยไหมครับว่า อัศวินเงียบลำนี้ถือกำเนิดที่ไหน ใครคืออัจฉริยะผู้ให้กำเนิดมัน และทำไมประเทศมหาอำนาจทั่วโลกถึงพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อครอบครองมัน วันนี้เราจะเจาะลึกทุกมิติ ทุกรายละเอียดตั้งแต่โรงงานผลิตไปจนถึงตัวเลขราคาที่เราต้องตะลึง เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกที่สำคัญที่สุดครับ F-35A Lightning II ถูกสร้างขึ้นที่ไหน คำตอบคือ มันคือผลผลิตจากความอัจฉริยะของชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของบริษัทผู้ผลิตยักษ์ใหญ่ ระดับโลกอย่าง Lockheed Martin ครับ ฐานการผลิตหลัก ศูนย์กลางการผลิตหลักของ F-35 ทั้ง 3 รุ่น คือ A B และ C อยู่ที่โรงงานฟอร์ตเวิร์ธรัฐเท็กซัส ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจหลักที่ประกอบชิ้นส่วนและทดสอบเครื่องบินทั้งหมด อย่างไรก็ตาม F-35 ไม่ใช่เครื่องบินที่สร้างโดยบริษัทเดียวครับ แต่เป็นโครงการความร่วมมือระดับนานาชาติที่เรียกว่า Joint Strike Fighter Program ความน่าทึ่งอยู่ที่ชิ้นส่วนและองค์ประกอบสำคัญไม่ได้มาจากอเมริกาอย่างเดียวครับ มันคือจิ๊กซอว์ระดับโลกที่ประกอบด้วยพันธมิตรสำคัญ สหราชอาณาจักรหรือ UK มีส่วนร่วมในการผลิตปีกส่วนท้ายของเครื่องยนต์ อิตาลีมีโรงงานประกอบขั้นตอนสุดท้ายหรือ FACO ที่คาเมลิแอร์เบสซึ่งเป็นแห่งเดียวที่อยู่นอกสหรัฐทำให้ F-35 ที่ขายในยุโรปหลายลำถูกประกอบที่นั่น แคนาดา ออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก นอร์เวย์ ต่างก็มีบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนเฉพาะทางส่งเข้าสู่สายพานการผลิตหลักครับ คำถามต่อมาคือ ใครคือคนคิดค้นเครื่องบินที่เปลี่ยนเกมรบทางอากาศลำนี้ จุดเริ่มต้นและผู้ออกแบบหลัก F-35A เป็นผลลัพธ์จากโครงการ Joint Strike Fighter ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ โดยมีเป้าหมายคือการสร้างเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย หรือ Multi Role และมีราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับกองทัพอากาศ กองทัพเรือ และนาวิกโยธิน บริษัทที่ชนะ บริษัทที่ได้รับเลือกให้พัฒนาและผลิตเครื่องบินขับไล่ JSF คือ Lockheed Martin ครับ ผู้นำทีมออกแบบ แม้จะมีทีมวิศวกรนับพัน แต่หนึ่งในบุคคลสำคัญที่ขับเคลื่อนโครงการนี้คืออาลัน บราวน์และทีมวิศวกรหลักของ Lockheed Skunk Works หน่วยงานลับและสร้างสรรค์ของ Lockheed ซึ่งนำเสนอแนวคิดของเครื่องบินที่เน้น stealth หรือการล่องหน Sensor Fusion การรวมข้อมูลเซ็นเซอร์ และ Network Centric Warfare การรบที่เชื่อมโยงเครือข่าย มรดกทางดีไซน์ ดีไซน์ของ F-35A ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากเครื่องบินขับไล่ล่องหนในตำนานอย่าง F-22 Raptor ซึ่ง Lockheed Martin ก็เป็นผู้ผลิตหลักเช่นกัน พวกเขาได้นำความรู้และเทคโนโลยีล่องหนที่ก้าวหน้าที่สุดมาปรับใช้กับ F-35A ทำให้มันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่อันตรายที่สุดลำหนึ่งในโลก ราคาและต้นทุนการเป็นเจ้าของครับ มาถึงประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดครับ F-35A มีราคาสูงแค่ไหน เตรียมตัวตะลึงกับตัวเลขทางการเงินที่มหาศาลได้เลยครับ ราคาต่อลำ ในช่วงแรก F-35 ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องราคาที่สูงลิ่ว แต่จากการผลิตจำนวนมากหรือ Economies of Scale ราคาต่อลำของรุ่น F-35A ได้ลดลงอย่างต่อเนื่องจนน่าตกใจครับ ราคาในช่วงเริ่มต้นเคยสูงถึงกว่า 150 ล้านเหรียญสหรัฐต่อลำ ราคาล่าสุดหรือล็อตที่ 14 15 และ 16 ปัจจุบันราคาของ F-35A คือตัวเครื่องบินเปล่า อยู่ที่ประมาณ 78 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 2,800 ล้านบาทไทยต่อลำครับ นี่คือครั้งแรกที่เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 มีราคาต่ำกว่า 80 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทำให้มันสามารถแข่งขันด้านราคาได้อย่างสมศักดิ์ศรีกับเครื่องบินยุคที่ 4 ได้ครับ ต้นทุนรวมแต่ราคาเครื่องบินเปล่ายังไม่จบครับ ค่าใช้จ่ายที่แท้จริงที่ทำให้ชาติผู้ซื้อต้องคิดหนักคือ ต้นทุนการเป็นเจ้าของตลอดอายุการใช้งาน คือ Lifetime Sustainment Cost ซึ่งรวมถึงเครื่องยนต์คือ F135 ผลิตโดย Pratt and Whitney มีราคาสูงถึง 15 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่อง ระบบซ่อมบำรุงหรือ ALIS หรือ ODIN ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา อะไหล่และระบบซอฟต์แวร์ Autonomic Logistics Information System หรือ ALIS ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็น Odin แล้วนั้น ค่อนข้างแพงมาก ประมาณการค่าใช้จ่ายตลอดอายุโครงการ 60 ปี อาจสูงถึง 1.7 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือการลงทุนด้านการทหารที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก การซื้อขายและพันธมิตรนานาชาติ F-35A เป็นเครื่องบินที่ถูกซื้อขายให้กับนานาชาติอย่างแพร่หลายครับ โปรแกรมนี้ถูกออกแบบมาเพื่อผูกมัดและเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารระหว่างสหรัฐและชาติพันธมิตร กลุ่มลูกค้ามีการแบ่งกลุ่มลูกค้าเป็น 2 ประเภทหลัก พันธมิตรโครงการคือกลุ่มประเทศที่ลงทุนและร่วมพัฒนาโครงการตั้งแต่ต้น มีสิทธิ์ในการผลิตชิ้นส่วนและเข้าถึงข้อมูลทางเทคนิคที่ลึกซึ้ง ได้แก่สหราชอาณาจักร อิตาลี เนเธอร์แลนด์ ออสเตรเลีย แคนาดา เดนมาร์ก นอร์เวย์ ลูกค้า FMS คือประเทศที่ซื้อ F-35A ผ่านระบบการซื้อขายทางทหารของสหรัฐ หรือ FMS ได้แก่อิสราเอล เป็นลูกค้า FMS รายแรก ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ เป็นลูกค้าหลักในเอเชีย เบลเยียม โปแลนด์ ฟินแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี สาธารณรัฐเช็ก เป็นลูกค้าล่าสุดในยุโรป การซื้อ F-35A ไม่ใช่การซื้อเครื่องบิน แต่คือการเข้าร่วมเครือข่ายความมั่นคงและเทคโนโลยีระดับสูงของโลกตะวันตก เงื่อนไขสำคัญ การซื้อขายมาพร้อมกับเงื่อนไขที่เข้มงวดครับ เทคโนโลยีต้องห้าม สหรัฐควบคุมการเข้าถึง source code และเทคโนโลยีล่องหนอันตรายที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้ความลับรั่วไหลไปยังคู่แข่ง การบำรุงรักษาแบบรวมการ การดูแลรักษาส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาเครือข่ายโลจิสติกของสหรัฐ ซึ่งทำให้ชาติผู้ซื้อต้องพึ่งพาสหรัฐอย่างสูงตลอดอายุการใช้งานของเครื่องบิน สรุปและบทส่งท้ายครับ อนาคตแห่งการรบ F-35A Lightning II คือคำตอบของโลกต่อสงครามในศตวรรษที่ 21 มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างเทคโนโลยีล่องหน กับระบบเซ็นเซอร์ที่ก้าวหน้าที่สุด จนมันถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ไม่มีใครมองเห็นแต่เห็นทุกอย่าง มันผลิตในอเมริกาโดยความร่วมมือของชาติพันธมิตรทั่วโลก คิดค้นโดยอัจฉริยะจาก LockheedMartin มีราคาที่แข่งขันได้ แต่มีต้นทุนการดูแลที่สูงลิ่ว และถูกซื้อขายให้กับนานาชาติเพื่อสร้างอำนาจต่อรองและความมั่นคงร่วมกันในยุคที่โลกมีความตึงเครียดสูง การเป็นเจ้าของ F-35A คือการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการรบทางอากาศ เราหวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่เจาะลึกและตื่นเต้นในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ